สวัสดีครับชาวลัคนาพฤษภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรบ้าง ที่บ้านของชาวลัคนาพฤษภ มีพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโน องค์เจ้าแม่กวนอิม พระแม่อุมา กุมาร หรือตาไข่ ชาวลัคนาพฤษภเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนจริงใจ รักใครรักจริง งานที่ทำดีอยู่แล้ว หลังจากนี้จะมีคนมาให้คำปรึกษา สนับสนุน เป็นผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จ หรือสำหรับคนค้าขาย ก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนเป็นประจำ ปิดดีลใหญ่ๆได้ ชีวิตของชาวลัคนาพฤษภประสบความสำเร็จ จนถึงสิ้นปีจะได้โบนัสก้อนใหญ่ หรือจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีข่าวดีในหน้าที่การงาน และความรักถึงจะมีทะเลาะกันบ้าง เล็กๆน้อยๆก็มีสีสันดี ส่วนคนโสด มีเสน่ห์แรงมาก มีคนเข้าหาแทบทุกวัน ทำให้มั่นใจและมีความสุขในการบริหารเสน่ห์ หลังจากนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่เดือน 8 จนถึงสิ้นปี ชาวลัคนาพฤษภจะประสบความสำเร็จ ชีวิตของชาวลัคนาพฤษภไม่มีอะไรให้กังวล สำหรับใครที่ทำบุญตักบาตร สวดมนต์อยู่แล้วก็ขอให้ทำต่อไป ใครที่ไม่เคยทำลองทำดูนะครับ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แล้วก็ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราอยู่ ทำดีคนไม่เห็นแต่เทวดาเห็น ขอให้บุญบารมีพ่อปู่พระประแดง คุ้มครองอวยพรให้ชาวลัคนาพฤษภประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ